สวัสดีค่ะ พ่อหอมได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนเด้อค่ะ เมื่อวันพฤหัสที่แล้วเด้อค่ะ พ่อหอมได้เสียชีวิต เบาหวานขึ้นเด้อค่ะ เบาหวานขึ้นสูง ลูกทั้งนี้ก็บ่ได้ไปส่งพ่อขึ้นสวรรค์ แต่ว่าก็ตั้งใจอธิษฐานส่งพ่อขึ้นสวรรค์เด้อค่ะ พ่อหอมชื่อนายคำวัน นวลฉวีเด้อค่ะ ได้เสียชีวิตวันที่ 6 พฤศจิกา พ่ออายุ 64 ปี ย่าง 65 ปีหน้า แต่ว่าก็บ่ถึง จบแล้ว หอมก็สิมาส่งกลอน เว้ากลอนส่งพ่อขึ้นสวรรค์ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขอแทนเด้อค่ะ ลูกคนนี้รักพ่อเสมอ ลูกทุกคนรักพ่อเสมอ พ่อบ่ต้องเป็นห่วงเด้อค่ะ แด่คุณพ่อที่จากไป นายคำวัน นวลฉวี ลูกสามคน พ่อทนเลี้ยง เพียงเพราะรัก อยู่เป็นหลัก เป็นมิ่งขวัญ ไม่ไหวหวั่นไหว เมื่อยามทุกข์โศกเศร้าพ่อเข้าใจ ดุจร่มไทรให้วิหคนกพึ่งพา คอยแนะนำพร่ำสวอน คอยสั่งสอน คอยสอนสั่ง จะนอนนั่งให้พ่อฝึกหมั่นศึกษา คอยถามไถ่ให้ใฝ่ดีมีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพตนจนวันตาย ชีวิตพ่อเป็นแบบอย่างให้แก่ลูก เดินทางถูก ถึงฝั่งฝันดังมั่นหมาย ประสบโชคประสบสุข สนุกบาย สนุกสบาย เลี้ยงตนได้มีหลักฐานมีบ้านเรือน พระคุณพ่อยิ่งใหญ่ในใจลูก รักพันผูดได้พึ่งพาหาได้เหมือน จะจดจำคำพ่อไว้ไม่เชื่อเชือน ทำให้เหมือนพ่อสั่งไว้อยากให้เป็น จะจดจำคำพ่อไว้ไม่แชเชือน ทำให้เหมือนพ่อสั่งไว้อยากให้เป็น ต่อแต่นี้ไม่มีคุณพ่อแล้ว ไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็น เคยปรึกษาเคยสนุกทุกเช้าเย็น ตอนนี้เป็นสุดแต่กรรมจะนำไป ลูกหลานญาติมาส่งพ่อในวันนี้ ด่วนลั่นมีจะใจรักมั่นไม่หวั่นไหว ถึงอยู่ห่าง แห่งหนตำบลใด ทั้งไกลใกล้ ทั้งใกล้ไกลมาส่งให้พ่อไปดี ขอกุศลผลบุญลูกหลานสร้าง เป็นพลังส่งให้พ่อไปสุขี สู่สวรรค์ชั้นฟ้าสุขขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร์กาล หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้ผ่านพบ ขอประสบพันผูกเป็นลูกหลาน เราภัยพานไม่มาพรากเราจากกัน ด้วยความรักและอาลัยยิ่ง จากลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคน ขอให้ป้า ขอให้พ่อไปสู่สุคติด้วยเถิด ขออยู่สวรรค์ชั้นฟ้า ถ้าเกิด พบชาติหน้าหนใดพบใดขอให้ มาเป็นพ่อลูกกันอีก ลูกก็ได้ทำได้แค่นี้แหละพ่อ ลูกทำได้แค่นี้